สวัสดีครับ ผม Hnumtongdang แหลงแลเตือน วันนี้ Hnumtongdang มาอยู่ที่ชุมพรครับผม เรามาตกปลาแป้นกัน <laughs> นี่พี่น้อง Hnumtongdang มาตกปลาแป้นครับผม <laughs> ปลาอื่นเราตกไม่ได้ ปลาแป้นเราก็ตก เราก็เอานะครับผม เอ๊ะ เพื่อนก็ตกปลาหมอคางดำได้ เราตกได้ปลาแป้นพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้กี่ตัวแล้ว นี่สำหรับคอนเทนต์วันนี้ครับผม <laughs> ปลาแป้นทั้งถังเลยครับผม เอ๊ะ เต็มถังเลยครับผม เกือบ 10 ตัวแล้วพี่น้องเลยนี่ ปลาแป้น เดี๋ยวเราจะพาไปทำปลาแป้นทอดกรอบครับผม นี่ ป่าชายเลนครับผม ป่าชายเลน ชุมพร ฉวี นี่กับสมาชิก นายมังกร มือเกี่ยว แล้วก็นายพิพัฒน์ ปลาเป็นฝูงแต่ไม่ติดสักตัวที <laughs> 12 นาฬิกา 22 นาทีครับผม ไม่รู้ติดปลาอะไรพี่น้อง ตัวใหญ่โตเท่าหัวแม่มือได้ <laughs> เนี่ยพี่น้อง นี่ รู้ปลาอะไร ช่วยดูหน่อย ช่วยดูที มันเป็นปลาอะไร กินได้ไหม โอ้ย อยู่แปลกๆ ครับผม ไม่เคยเห็น ช่วยบอกหน่อยปลาอะไร บ้าไปแล้วครับ บ้าไปแล้ว ตกได้ปลาทูครับผม เวลาตี 1 ที่ชุมพรครับผม ฉวี ตกได้ปลาทูครับผม ทีสองตัวเลย <laughs> เอ๊ะ ปลาอะไรนี่พี่น้อง ช่วยบอกที กินได้ไหม